ธรรมะสวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ สุขภาพพรานามัยแข็งแรง ขอให้คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงปกปักรักษาทุกท่าน สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง สิบวิธีใช้หนี้พ่อแม่ ทำแล้วชีวิตเจริญ โดยหลวงพ่อจรัญนะครับ สิบวิธีที่พึงปฏิบัติ พ่อแม่คือผู้ให้ชีวิตเรา แต่เล็กจนโต ท่านต้องคอยพร่ำสอน ให้ทำความดี ส่งเสียให้เรียนหนังสือ เลี้ยงดูแลเอาใจใส่ ในทุกๆเรื่อง เมื่อเราโตขึ้น หน้าที่ของลูกทุกคนก็คือ กตัญญูกตเวที คอยดูแลเลี้ยงดูท่านเมื่อยามแก่เฒ่า ทำให้ท่านมีความสุข พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ในบ้านของลูก พระพุทธศาสนา สอนให้เราเป็นคนกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา แล้วชีวิตก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆ จึงขอนำเรื่องราวสาระธรรมะดีๆ ที่หลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม ได้เขียนไว้สอนใจ ฝากถึงลูกๆทุกคน กับสิบวิธีใช้หนี้พ่อแม่ดังนี้นะครับ หนึ่ง จงสร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเรา พ่อให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือด น้ำเหลือง อยู่ในตัวเรา จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียน ยืดเยื้อกันต่อไปอีก สอง ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน แล้วอุทิศส่วนกุศลไป การทำเช่นนี้ถือว่าได้บุญมากที่สุดนะครับ ทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ จะได้บุญเท่าๆกัน สาม ผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาแม่ ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพ ไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วยนะครับ เป็นการขอขมาลาโทษ ทำให้ชีวิตของเรา มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจ ทำอะไรก็ชีวิตรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่อง สี่ ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอก แค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินไม่ขึ้น ค้าขายไม่ได้ ไม่ประสบความสำเร็จ ท่านต้องแก้ปัญหาก่อน คือ ถอนคำพูด ไปขอขมาลาโทษเสีย แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรองสำเร็จแน่ มรรคผลเกิดแน่ ห้า บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะ การเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดี ขอบิณฑบาต สอนลูกหลาน อย่าเถียงพ่อแม่นะครับ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่อย่างนั้น จะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลังดำลงน้ำ ไม่โผล่ขึ้นมาเลย เหมือนบัวใต้น้ำนะครับ หก คนที่มีบุญวาสนา จะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐานร้อยปี ก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่อโหสิกรรม ขออโหสิกรรม ที่คิดไม่ดีกับพ่อ คิดไม่ดีกับแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปหนึ่งขัน เอาดอกมะลิโรย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอ สติไปด้วย กายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพี่ คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือ รดเท้า คุณพ่อ คุณแม่ นี่แหละครับ ท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะไป ทวงนาทวงไร่ทวงตึก มาเป็นของเราอีกหรือ ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีจันไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว คือพ่อแม่ให้ชีวิต ให้กาย ให้การศึกษา เรียนสำเร็จแล้ว ยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้าง รับรองทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่ หรือจะนับประการ นั่นคือหนี้บุญคุณของบิดามารดานะครับ เจ็ด ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไหร่ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้า เข้าให้ โฮเต็ล หรือเล่นการพนัน แปด ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นมงคลนาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะ ชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเรา อย่างหลวงพ่อชื่อจรัญ ปู่ตั้งให้ หมอดูบอกว่าเป็นกาลกินี แต่ทำไมเจริญรุ่งเรือง ขอให้เชื่อพระพุทธเจ้า ทำดีได้ดี สิ่งดีๆก็ตอบแทนเรา เก้า ของดี ของปู่ ย่า ตา ยาย อย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่อย่าไปทำลายนะ หนีได้แน่นอน โดยมีกรรมฐาน มีทรัพย์ มีชื่อเสียง ความรัก บูชาทรัพย์ บูชาชื่อเสียง ความรักของพ่อแม่ ได้เงินจะไหลนอง ได้ทองจะไหลมา พ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อน อย่าไปทำลายเสีย ถึงจะเป็นถ้วย พ่อแม่ให้มา ก็ไว้เป็นที่ระลึก ก็ยังดีกว่าเอาไปทิ้งขว้าง สิบ ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้า ขอฝากไว้ด้วย คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือก้าวลงดำน้ำไม่โผล่ ก้าวลงมันง่ายดี ก้าวขึ้นมันต้องยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลไปตามที่ต่ำ นี่บอกสอนลูกหลาน ต้องการจะบรรจุงาน ไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดูลูกเสียก่อน กุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องเพิ่มกุศล ตัวอย่าง เรียนจบครู สวดมนต์ เข้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นครู ทำงานธนาคารก็ได้ บริษัทก็ได้ เดี๋ยวมีคนรับ บางรายทั้งสอบ ทั้งสมัครหลายแห่ง ไม่เคยเรียกเลย อาตมาให้นั่งกรรมฐาน พอเจ็ดวันผ่านไป ก็มีเจ้าหน้าที่พนักงาน เรียกให้ไปทำงานแล้ว อานิสงส์บุญนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว ถ้าไม่มีบุญหรือบุญวาสนายังไม่พอ จะอธิษฐานไม่ขึ้น จึงต้องหมั่นสร้างบุญ ขอกราบหลวงพ่อจรัญ ทิฏฐธัมโม ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม รับฟัง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ สุขภาพพรานามัยแข็งแรง สวัสดีครับ